เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีเวนต์มาใหม่นะครับ ประจำวันที่ 11 กันยายนนะครับ ก็เป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะครับ ใช่ป่าวะแจ็คพอตแบบมีลูกบาศก์แมวเหมียวอยู่นะครับ ก็ถ้าได้เป็นเลเวล1นะครับ ก็จะได้ 20 เพชรนะครับ 20,000 ทองแล้วก็ลูกบาศก์แมวเลเวล2นะครับ เลเวล2จะได้ 50 เพชร แล้วก็ทอง 50,000 แล้วก็เวล3นะครับ แล้วส่วนเวล3นี่รับรองครับ ใครได้เวล3คือได้การ์ด S บวกแน่นอนครับ 100%ครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เตียวเซียนนะครับ อ่ะ งั้นผมก็จะมารีวิวเจ้าเตียวเซียนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมไป จับเพลินเลยครับ จับไปพันกว่าเพชรอะ แล้วผมก็เอามานั่งอัพเตียวเซียนเนี่ยกับไอดีว่าโมวิล่าเนี่ย อ่ะ งั้นผมเปิดเจอแพ็กการ์ด S บวกอยู่อะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงครับแพ็กการ์ด S บวก นี่ S S S ได้หลายใบมากครับ S S อีกอะ สังเกตได้นะว่าเพิ่งสุ่มนะครับ3ชั่วโมงเนี่ยS S อีกอะ S ได้หลายใบมากครับ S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  เต็มครับ S บวกครับ ผมอยากได้คาลิฟมากเลยอยากจะมาตีบอสอะ อ่ะ คาลิฟคาลิฟคาลิฟ เย็ดเค ได้มาริอาโน่นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ยังดีกว่าแก๊งสามชา เป็นการ์ดอัลบั้มมันเนี่ยมาริอาโน่เนี่ย เป็นปะ เป็นนะครับ ผมอยากได้มาริอาโน่อะเงามาริอาโน่หาไม่ได้แล้วอะต้องรออีเวนต์นะครับ ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นเดือนที่มีบอยนะครับ เริ่มเล่นตอนที่มันเพิ่งมีบอยปกรณ์มานะครับ อ่ะ ผมจะมารีวิวด่านผจญภัยแล้วกันนะครับ ก็จี้ผมก็ไม่ใส่ซองบินแล้วกันนะครับ เพราะออฟของไอ้นั่นนะครับเตียวเซียนบินนะครับ ผมจะใส่เป็นสเปซบอทแทนนะครับ ก็ออฟมันก็เพิ่มค่าโจมตีนะครับ อ่ะโอเค เพจผมก็มีเท่านี้แหละครับ สุ่มแจ็คพอตเพลินไปหน่อยนะครับ อ่ะ แบตหมดหรือยังวะเนี่ย11โอ้ ขอแบบมารีวิวแบบสั้นๆนะครับ สักตาหนึ่งนะครับ <laughs> เจอไก่ครับ อ่ะ โอเค ก็จะมารีวิวการเดินเหมือน status ก็ 78 คุมเต่าเท่ากับอลิสนะครับ ส่วนลดค่าผ่านทาง 15 การซื้อต่อ 60 อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ status ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เซลลี่ก็ status ก็ประมาณนี้แหละครับ สงสัยเขาหลงห้องมานะครับ ทอยเลยเปล่าวะ โอเค ถ้าหมวกออกนี่เลยไป12เลยนะเนี่ย เย็ดเคเล็ง4ไป12ครับ ก็อาจจะไปเป๋หน่อยนึงนะครับ เพราะเพิ่ง โอ้โห โอเค ช่างมันครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ status ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเบิ้ล2ดูนะครับ อ่ะ กดคู่เลยแล้วกัน ไม่กดดีกว่านะครับ เก็บคุกกี้ไว้ ไม่ออกว่ะหมวก แต่เกรดมันไม่ออกเลยอะถ้าเกรดออกก็คือหมวกออกนะครับ ถ้าเกรดออกเมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์หมวกออกนะครับ ตาที่แล้วยังเล่นดีๆอยู่เลยอะ เตียวเซียนนี่ไปเล่นห้องเพชรนี่แบบดีมากอะเตียวเซียนอะเล่นห้องเพชรอะ มาห้องแพทนี่ดูไม่ได้เลยนะ อ่ะเซลลี่ครับเซลลี่น้องเป็ด ครับ งั้นผมจะเล็งเบิ้ล2แล้วกันนะครับ ไม่ออกครับ ออก3เย็ดเคติดคุกเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมทำออปชั่นเสริมนะครับ โห เป็ดนี่เบิ้ล2ได้ด้วยเหรอเนี่ย คุมต่อ38เบิ้ล2ได้ด้วย สุดยอด โอ้โดนดักเกาะแล้วอ่ะ ยังไม่ได้เกาะสักเกาะเลย อ่ะ ทำคูณ2แล้วกันนะครับ อ่ะ ทำคูณ2เลย อ่ะ สร้าง2หลังครับ ผมว่าคงไม่ได้9นะ โห เขาดักเราไปอีกแล้ว ซื้อเมืองต่อ ใช้การ์ดเลยครับ จุกเกินเนี่ยใช้การ์ดเลยอะ3 ล้านเอง ถึงกับต้องใช้การ์ดอะ เขาผิดห้องปะเนี่ย หมวกออกครับ หมวกออก งั้นผมไป2อีกแล้วกันนะครับ ไม่2ก็5เกตออกก็5นะครับ โอเค โหเบิ้ลดีมากเลยอะ เตียวเซียนผมนี่ยอมเลยอะเจออย่างเงี้ย มันชื่อเตียวเซียนปะเตียวเสียนเหรอ อ่ะ เตียวเสียน โห ถ้าเบิ้ลอย่างนี้เตียวเสียนผมยอมเลยครับ งั้นผมไปเอาแลนด์มาร์คขอก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ กันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ <laughs> พัดออกเย็ดเค บินนะครับ บิน 3% ครับ เพิ่งออกนะครับ ตั้งแต่เล่นมา อ่ะ งั้นผมมาเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เอ้ย แทนที่จะไปเอาข้างหลังว่ะ พลาดอย่างแรงครับ ถ้าเราเอาหลังนี่เราก็มีสิทธิ์โดนเซลลี่เอาได้เนี่ย เย็ดเค เซลลี่นี่สายเล็งเกาะป่าวะ อ่ะ 5 ครับ เรียบร้อยครับ จบเกม อ่ะ เราก็มารีวิวประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเตียวเซียนนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปหาเพชรก่อนครับ เดี๋ยวจะมารีวิวแบบยาวๆให้นะครับสำหรับตัวเตียวเซียนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนสุ่มแจ็คพอตได้ตัว S บวกกันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบกด Subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ